พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ของ EXIM Bank เนี่ยการที่เราทำหน้าที่ในมุมที่เครื่องยนต์ในเรื่องของการที่สนับสนุนการส่งออกทางด้านการเงินเนี่ยมันยังไม่มีในประเทศไทยหรือว่ามีก็อาจจะมีเฉพาะในธนาคารขนาดใหญ่2-3ธนาคารเท่านั้น วันนั้นเราก็ได้รับการคลอดออกมาด้วยพรบจัดตั้งของ EXIM Bank ให้เราทำหน้าที่คล้ายๆกับเป็น Export Bank ในการที่จะดูแลเสือตัวที่ 5 เพราะในวันนั้นการเติบโตในมุมส่งออกของประเทศไทยเราเติบโตปีละ 60% แล้วก็เป็นวันที่เราสามารถที่จะพาตัวเองเป็นเสือตัวที่ 5 ของเอเชียได้ ใน 10 ปีที่ 2 ถัดมา มันเป็นปีของการสร้างสาธารณูปโภคขึ้นในภูมิภาคเราทั้งหมดไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแต่หมายถึงในประเทศเพื่อนบ้านด้วย เพราะฉะนั้นเราทำหน้าที่คล้ายๆกับสิ่งที่เราเรียกว่าธนาคารสาธารณูปโภคหรือว่า Infrastructure Bank เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นถนน ไม่ว่าจะเป็นเขื่อน ไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นสนามบิน ก็จะเป็นเงินสนับสนุนที่มาตั้งต้นจาก EXIM Bank แล้วหลังจากนั้นเราก็พยายามที่จะมาเจียระไนตัวตนของเราเองว่าใน 30 ปีสุดท้ายก่อนที่จะมีปีที่ 32 ต่อไปเนี่ย 30 ปีนี้เราทำอะไร เรา position ตัวเราเองให้เป็น development bank คือทำหน้าที่ในมุมที่อาจจะไม่มีธนาคารพาณิชย์เนี่ยเข้าไป participate มากนะ ยกตัวอย่างเช่น ธุรกิจที่เป็นอุตสาหกรรมใหม่ๆ ในวันนั้นเนี่ยโซลาร์ฟาร์มในประเทศไทยเนี่ยก็ยังไม่มีใครกล้าที่จะเข้าไปสนับสนุนทางการเงิน เราก็เริ่มเข้าไปสนับสนุนทางการเงิน เราสร้างโซลาร์ฟาร์มมาหลายแห่งหลังจากที่เราละสร้างในประเทศไทยแล้วเนี่ยเราก็ไปสร้างในประเทศเพื่อนบ้านจากโซลาร์ฟาร์มแล้วก็กลายมาเป็น wind farm ภาพนี้ไม่หยุดอยู่แค่ในภูมิภาคที่เป็นด้ามขวานทอง แต่เรายังพาผู้ประกอบการไปไกลจนถึงญี่ปุ่นนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่เรามองว่าเป็นหน้าที่ของคนที่เป็น development bank อุตสาหกรรมใหม่ๆ ที่ยังไม่มีใครอยากที่จะเข้าไปสนับสนุนในช่วงแรก เมื่อ 3 ปี 5 ปีที่แล้วเนี่ยเรายังไม่คิดว่ารถ EV จะได้รับความนิยมหรือยอมรับได้มากขนาดนี้ เราก็เข้าไปสนับสนุนโรงงานผลิตแบตเตอรี่แห่งแรกในประเทศไทยก็คือตัวอมิตา ภาพเหล่านี้เป็นภาพที่ทำให้เห็นว่าธนาคารเพื่อการพัฒนามันคืออะไร เราอยากที่จะให้รถเมล์เลิกปล่อยควันดำแล้วก็ไปสนับสนุนในมุมของรถขนส่งสาธารณะที่เป็นไฟฟ้า เรือเดินสายเจ้าพระยาที่ยังปล่อยควันอยู่ยังมีเสียงอยู่ แล้วก็ไปทำในมุมของไทยสมายโบสิ่งเหล่านี้ครับมันเป็นเรื่องของการที่เป็นธนาคารเล็กๆ แต่สามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เล่นในอุตสาหกรรมเดียวกันได้ แล้ววันนี้การปล่อยโซลาร์ฟาร์มเป็นเรื่องธรรมชาติ วันนี้การปล่อยโรงงานรถไฟฟ้า หรือว่าโรงงานแบตเตอรี่เป็นเรื่องธรรมชาติแล้ว แต่เมื่อก่อนมันยังไม่มีใครกล้าเข้าไปใน territory นี้ เราก็ทำหน้าที่เป็น pioneer ในการเข้าไปก่อน และหลังจากนี้ตัวตนของเราหลังจากนี้เราก็มองว่าเราพัฒนาไปแล้ว แต่สิ่งที่เรามอง movement ของประเทศว่าการเคลื่อนที่ของประเทศไปในอนาคต มันยังไม่มีใครสอดแทรกคำว่า green เข้าไปเลย เราก็น่าจะเป็นสถาบันการเงินแรกๆที่เข้าไปทำผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกว่า Green Product ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็น Green Bond ว่าไม่ว่าจะเป็น Green Loan ซึ่งวันนี้ผมก็ดีใจที่ว่าพี่ๆหลาย ๆ คนก็เริ่มเห็นความสำคัญ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่า Green Product เนี่ยจากเดิมที่ราคาค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับสินเชื่อธรรมดา วันนี้ Green Product มีอัตราดอกเบี้ยที่บางครั้งต่ำกว่าดอกเบี้ยของสินเชื่อธรรมดาด้วยซ้ำไป มันเป็นที่มาของการที่ว่าเราอยากจะชวนผู้เล่นทุกๆ คนทั้ง 20 กว่าสถาบันการเงิน ให้มีสินเชื่อหรือว่าบริการทางการเงินสามารถสร้างให้ผู้ประกอบการใช้ต้นทุนเงินที่ต่ำเพื่อที่ทำให้ตัวเขาเองหรือว่าตัวรูปแบบของการผลิตของพวกเขาเองสามารถที่จะ go green ได้ ไม่ว่าจะเป็น go green ในมุมของ solar rooftop ไม่ว่าจะเป็นการ go green ในมุมของใช้ renewable energy ภายในโรงงาน นั่นคือสิ่งที่เราอยากที่จะให้เขาเห็นว่าพลังงานสะอาดมันไม่ได้เป็นของเล่นเฉพาะของคนตัวอย่างคนที่เป็นผู้ประกอบการไซส์กลางหรือว่าขนาดย่อมเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่สามารถทำให้การใช้พลังงานในกิจการเขาเนี่ยสะอาดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเรื่องราวต่อจากนี้ ในวันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ากว่า 175,000 ล้านที่เป็น outstanding สินเชื่อของ Exim 35% เป็น Green Port แล้วเราก็มีความท้าทาย โดยเฉพาะความท้าทายในตัวผมเองว่าในอีก 3 ปีข้างหน้าจาก 35 ต้องเป็น 50%มันก็เลยเป็นที่มาว่าเราจะเป็นแบงค์ที่เราจะเติบโตในมุมของ Green Portfolio มากกว่ามุมของสิ่งที่เป็น conventional portfolio ในช่วงครั้งแรกที่เราทำดอกเบี้ยต้นทุนเงินยังไม่เย้ายวนสักเท่าไหร่เราก็พยายามที่จะคิดกลไก เราพยายามที่จะดูว่าเราดึงเอาผู้เล่นคนอื่นเข้ามาช่วย support ในมุมของการออก Green Loan ได้หรือเปล่าจนในวันนี้เนี่ยก็อย่างที่เราได้โฆษณาตัว Product ตัวใหม่ของเราคือ Green Gold เราสามารถที่จะลดอัตราดอกเบี้ยได้ต่ำ3.99 แล้วเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ให้วงเงินอาจจะไม่ได้สูงมากนะก็ประมาณ 15 ล้าน วันนี้เราสามารถที่จะปล่อยวงเงินให้เพียงพอต่อการที่ให้ผู้ประกอบการขนาดกลางทำให้เราต้องปรับตัวเอง การแข่งขันให้เราไปสู่สภาวะของคนที่เป็นแชมเปี้ยนได้ สิ่งที่ Exim ทำเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็คือเราออกสิ่งที่เราเรียกว่า transformation loan สินเชื่อเพื่อปรับเปลี่ยนตัวเองแทนที่จะเอาสินเชื่อของ Exim Bank ไปซื้อที่ดินไปสร้างโรงงาน ดีกว่าไหมที่คุณจะเอาสินเชื่อของ Exim ซึ่งวันนั้นเราปล่อยถึง200 ล้าน ในการที่จะไปซื้อระบบ AI ระบบแขนกลสามารถที่จะพัฒนาคนในองค์กร สามารถซื้อซอฟต์แวร์ที่ทันสมัยในการที่จะปรับตัวเอง อย่างที่ผมบอกเราไม่ควรที่จะทำตัวเองเนี่ยให้มันมีความได้เปรียบเพียงอย่างเดียวในเรื่องของการใช้แรงงานราคาถูก สิ่งที่ประเทศไทยต้องมุ่งต่อไปในวันข้างหน้าคือการสร้างนวัตกรรม เราต้องสร้างเสน่ห์ของตัวเราเองให้ได้ เพราะอย่างนั้นเนี่ยเสน่ห์ที่เคยเป็นเสน่ห์ของประเทศไทยเมื่อ 20 ปีที่แล้วมันหายไปแล้วสิ่งที่เราจะต้องสร้างในวันนี้แล้วก็เดินไปข้างหน้าเนี่ยก็คือทำยังไงให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ผู้ลงทุนอยากจะได้แรงงานที่เป็น skill labor คือแรงงานชั้นสูงอยากจะได้สถานที่ที่เป็น headquarter หรือ regional headquarter ที่มีความงดงามในมุมของศิลปะวัฒนธรรม และรวมถึงอากาศคุณภาพสิ่งแวดล้อมที่สามารถทำให้เขา สามารถนำพาครอบครัวเนี่ยมาเติบโตแล้วก็เติบโตคู่กับประเทศไทยได้นั่นคือสิ่งที่เราน่าจะเขียนเป็นหมุดหมายในเสน่ห์